อันนี้คือถ่ายแล้วเหรอ ไม่บอกเลย ครับผม
อะไรคะ
ผมกำลังรวบรวมสมาธิ วันนี้ผมมีภารกิจที่โคตรจะแสนสำคัญ ผมจะต้องกอบกู้สโมสรลิเวอร์พูลแม้ว่าจะต้องสูญเสียเลือดเสียเนื้อเสียเหงื่ออะไรก็ตามต้องทำให้สำเร็จ ภารกิจของผมก็คือ มาแก้ชง ให้กับตัวเองแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปป์ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ถนนเจริญกรุง ข้างหน้าเนี่ยก็เป็นวัดแล้ว ไปกันดีกว่า นี่ครับ วัดมังกรกมลาวาสนะครับ ที่เขาเรียกเป็นภาษาจีนก็คือวัดเล่งเน่ยยี่นะ วัดนี้โด่งดังมากในเรื่องของการมาแก้ชงสำหรับคนที่มีความเชื่อเรื่องของปีนักษัตรจีน ปีนี้ปีที่ชงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ปีมะแมตัวผมเองเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเนี่ยหรือปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ ปีที่ชงร่วมก็จะมีพวกปีฉลู ปีมะโรง ปีจอเนี่ยอย่างที่เห็น ไม่ต้องเตรียมอาวุธเยอะครับ มีแค่สองอย่างผ้าปิดปากแล้วก็มือถือ สแกนไทยชนะหน่อย เขาจะได้รู้ว่าเรามาเช็คอินที่นี่นะครับ สักประมาณสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งมาไปทีนึงนะ แต่ตอนนั้นนะผมมาก่อนช่วงตรุษจีน ซึ่งบรรยากาศภายในเขายังไม่ได้แต่งแบบเต็มๆขนาดนี้เนี่ยลองดูสิ คืออันนี้แบบหลังตรุษจีน
ปีมะโรงปีจอ
ซึ่งเอาจริงๆของแก้ชงอ่ะ
แล้วก็
แค่ชุดละร้อย
ทำแทนบุตรรายได้
อ่ะถ้าผมจะทำให้เจอครอปด้วยอีกก็
อันดับ
สองร้อยจบแก้ชงนี่เขาจะขายตรงนี้ ส่วนถ้าใครมาไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลอะไรธรรมดาชุดไหว้ของธรรมดาก็จะอยู่
นะครับ อันดับที่หนึ่งเนี่ย
ด้านนี้มีพวกธูปเทียนมีพวก
ฝากดวงสะเดาะเคราะห์แก้ปีชงท่านบูชาชุดสะเดาะเคราะห์เสร็จแล้ว
ส้มส้มต่างๆ
จะได้ราบรื่น
เรียบร้อยได้มาแล้วสองชุด เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเขียน
ถวายส้มในการวางเครื่องไหว้พระขอพรนะครับ
ใครคือผู้ที่แก้ปีชงเกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง ต้องเข้าไปเขียนข้างใน เราต้องมาดูตารางตรงนี้ ของผมกับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยปีมะแมเหมือนกัน เจอร์เก้นคล็อปสองพันห้าร้อยสิบผม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จริงๆปีนี้ผมจะอายุสามสิบแต่อายุอายุจีนผมเป็นสามสิบเอ็ดส่วนเจอร์เก้นคล็อป สองพันห้าร้อยสิบ จริงๆปีนี้เจอร์เก้นคล็อปจะอายุ ห้าสิบสี่ แต่ก็เป็นห้าสิบห้าเหมือนอายุจีนจะมากกว่า <laughs> ดังนั้นอ่ะเราก็ต้องจำตัวเลขตรงนี้เอาไว้ นี่ อายุของเจอร์เก้นคล็อปตามศาสตร์จีนเรียบร้อยแล้ว นี่ เรียบร้อยครับนะ ดังนั้นอันนี้ของเจอร์เก้นคล็อป ส่วนอันนี้ของผมเองครับ ต้องถ่ายทำไมเนี่ย ก็รู้อยู่ว่าชื่อผมคือณเดชน์คุกิมิยะ <laughs> โอ้โหตากล้องใส่หน้าเลยไป ยอมหน่อยก็ได้ โอ้โหแม่ผมก็แค่หยอกเล่นจริงๆ ผมรู้ว่าผมเหมือนใคร ผมเหมือนฟาบินโญ่น้องชายผมเองฟาบินโญ่ เรียบร้อยแล้วนี่ จริง ๆ ผมต้องบอกเพื่อนๆว่าคนที่เป็นปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของทีมเราอะตามปีเกิดเลยนะ มีคนที่เกิดปีเดียวกับผมอะก็คือเฟอร์กิลฟานไดโจเอลมาติปติอาโกอาคันทาร่าชากิลี่โรเบโตฟิมิโนมีห้าคน แต่เอาเป็นว่าผมขอเอาแค่เจอร์เก้นคล็อปคนเดียวแล้วกัน เพราะว่าช่วงนี้แกหนักเหลือเกิน ทั้งคุณแม่เสีย ฟอร์มทีมย่ำแย่ โดนสภาวะกดดันหนัก เอาแก้ที่หัวหน้าก่อนแล้วกัน ก่อนที่เราจะเข้าไปในขั้นสุดท้ายที่ <laughs> จะไปแก้ปีชง นั่นก็คือการเข้าไปไหว้แล้วก็ทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายกับเทพเจ้า ไท่ซ่วยเอียะเนี่ยผมก็ทำการสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนแล้ว เพราะว่าหลายคนต้องสงสัยแน่นอน เฮ้ย มันแก้ชงให้คนอื่นได้เหรอ แก้ชงให้คนที่ไม่ได้มาหรือว่าแก้ชงแทนกันได้เหรอ เจ้าหน้าที่ของวัดบอกกับผมแบบนี้ว่าแก้ได้ครับ มาทำพิธีแทนได้ แต่ว่าโดยปกติถ้าสมมติผมเป็นคนชงเองผมมาเอง เขาให้ปัด สิบสอง ครั้งนะครับ แล้วก็ท่องตามเนี่ยในนี้มันจะมีเขาเรียกว่าตัวหนังสือมีคำสวด แต่คนที่เรามาแก้ให้แทนไม่ต้องปัดแบบนี้ แต่แค่ท่องตามแล้วก็เหมือนกับขอพรขอให้ปกป้องคุ้มครองอะไรแบบนี้เลย แล้วก็นำอันนี้วางไว้ตามจุดที่เจ้าหน้าที่ให้ใส่เก็บไว้แล้วเดี๋ยวเขาจะเอาไปทำพิธีต่อ ร้อยเมื่อกี้ผมขอพรแทนเจอร์เก้นคล็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องปัดอย่างที่บอก แล้วก็ นำมาวางเลย เพราะว่าอันนี้เราทำแทนคนอื่นเนาะ
น้องสาวเขาแบบ
ธูปน่าจะต้อง
ต้อง
น่าจะต้องซื้อตรงนู้น
ขอบใจมากนะคะ
ครับผมโอ้มาถามมาถามผม คือตอนแรกผมช่วยป้าเขาไว้ป้าเขาเลยมาถามผมตรงข้างหน้า เออ แล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไม ผมถึงไม่ปัดเลยในส่วนที่ แก้ชงของผมเนี่ย เพราะว่าตอนที่ผมถามเจ้าหน้าที่ผมก็ถามเหมือนกันว่าอย่างผมเนี่ยมามาแก้ชงไปแล้วเมื่อประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนเนี่ยทำซ้ำได้ไหมเขาบอกว่าไม่ควรทำซ้ำดังนั้นผมก็เลยไม่ไม่ปัดนะครับ แต่ส่วนคนอื่นๆที่มาถ้ามาแก้ชงปีตัวเองด้วยตัวเอง ก็ปัดอย่างที่เราเห็นเนี่ยอ่า เราลองดูที่คนที่เขาปัดกัน สบายใจแล้วนะครับ สบายใจเพราะว่าก็เสร็จสิ้นภารกิจเราตั้งเป้ามาแล้ว แต่ว่าจริงๆ คนที่มาเนี่ยต่อให้ไม่ใช่ปีชงก็มาไหว้อะเนี่ยที่เราเห็นเอาธูปเทียนปักเอาส้มมาถวายดอกมงดอกไม้อะเขาก็มีจำหน่ายตรงนู้นนะครับในในวัดมีมามาซื้อที่วัดได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ทุกคนที่มาที่ต้องไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ ไม่ต้องดราม่ากันนะครับ ทุกๆคนคือเรื่องแบบนี้เชื่อก็คือไม่เชื่อ เชื่อก็คือเชื่อไม่ต้องมานั่งดราม่าอะไรกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมมาทำวันนี้มันเป็นความสุขทางใจหรือว่าที่เราพูดกันว่ามันเป็นมันเป็นนามธรรม มันอาจจะสัมผัสเป็นรูปลักษณ์กลิ่นเสียงไม่ได้ แต่มันก็เป็นความสุขทางใจอย่างหนึ่งที่เราเราได้ทำให้กับที่ผมได้ทำให้กับเจอร์เก้น คล็อปป์ให้ทำได้กับทีมลิเวอร์พูลอะไรแบบนี้นะครับ แต่ส่วนที่เขาทำแล้วเป็นรูปธรรมเลยอย่างเช่น ส่งข้อความไปให้กำลังใจคนในสโมสรส่งอีเมลไปอะไรแบบนี้ หรืออย่างที่แฟนบอลที่เมืองลิเวอร์พูลเอาป้ายผ้ามาปิดตรงหน้าสนามแอนฟิลด์แบบนั้นอ่ะ อันนั้นน่ะช่วยได้แบบเต็มๆนะครับ ก็อย่างไหนก็ได้ ผมว่าทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือรักสโมสรลิเวอร์พูลเหมือนกันนะ
นี้เป็นชุดไหว้ปีชงครับ
ที่ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยผมลืมนะ ผมเข้ามาถึงในวัด แต่ผมลืมเข้ามาส่วนในสุดของวัดที่จะมีพระพุทธรูปเยอะๆเนี่ยแล้วข้างในสวยมาก ครั้งนี้เลยมาแล้วไม่พลาดครับที่จะต้องเก็บบรรยากาศข้างในมาฝากให้เพื่อนๆได้เห็นกันด้วยเนี่ยสวยงามครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงด้านตรงกลางเนี่ย จะเป็นตรงที่มีพระพุทธรูปใหญ่สามองค์ ตรงนี้น่าจะศักดิ์สิทธิ์มากนะ เพราะว่าไม่ว่าใครๆที่มาเขาก็จะเห็นไหมครับ มามาไหว้กันตรงนี้ เนี่ยคือบรรยากาศคร่าวๆนะแล้วซึ่งเดี๋ยวผมขอตัวอนุญาตไปไหว้ก่อนแล้วกันนะ ขอพรซะหน่อยนะครับเดี๋ยวนี้นี่ ซี เอ็ม ซี เขาก็ใช้เป็นแบบว่าสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เสี่ยง ซี เอ็ม ซี ดิจิตอลกันแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะลองสแกนดู นี่ครับ อ่า แล้วก็จึ๊บ อะไรเนี่ยเขย่า ซี เอ็ม ซี เขย่าแบบออนไลน์ครับ ดู ขอได้อันดีๆนะครับ โอ้โห เป็นเบอร์ที่ สิบเจ็ด ของวัดเล่งเน่ยยี่ ซี เอ็ม ซี ใบนี้ว่าด้วยสิ่งที่ท่านขอสมความปรารถนา การงานรุ่งเรืองจะมีเงินทองไหลมาเทมา การศึกษาก้าวหน้า ไม่มีอุปสรรคในความรักจะสมหวังสรรพสิ่งต่างๆ ดีนักแล โอ้โห สาธุ ขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับผม เกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกคนในช่องของผม เกิดขึ้นกับทุกคนที่ผมรัก เกิดขึ้นกับทีมรักของผมอย่างลิเวอร์พูล สาธุ ก่อนที่เราจะออกจากวัดผมว่าวัดเขาก็มีบริการครบนะ มืออัตโนมัติด้วยมีทั้งสบู่เหลว แล้วก็นี่อัตโนมัติคือนี่ครับดูอ่ามีเซ็นเซอร์ด้วย เออ อ่า เป็นระบบเซ็นเซอร์หมดเลยนะครับ ก็ล้าง อันนี้สำคัญมากครับ สำคัญมากๆ เมื่อเราล้างเสร็จเรียบร้อย เราก็มือแตะตรงเซ็นเซอร์
นะครับก็จะขอบอกบุญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อ่าเรียบร้อยเซ็น
ตอนนี้ทางวัดนะครับ ร่วมกับโรงเรียนมังกรกมลาวาสวิทยาลัยนะครับได้จัด
โอ้ โอ้ น้องเดียบอกว่าอย่าลืมทิชชู่ ไหนๆมาแถววัดมังกรหรือว่าเล่งเน่ยยี่เมื่อสักครู่นี้แล้วร้อนมากๆ แล้วก็มาถึงที่เยาวราชแล้ว คือถ้าผมมาที่นี่โดยที่จะไม่มากินของอร่อยของเด็ด <laughs> ก็ก็กระไรอยู่แล้วก็ สิ่งที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ดับร้อนได้สนิท แห้งเหือดเลยก็ว่าได้นะครับ ไอศครีมเจ้านี้ถือว่าเป็นเจ้าดังของทางเยาวราช ผม search หาข้อมูลมาก่อน ใครที่อยากมากินเนี่ยชื่อว่าร้านจริงๆไอศครีมบาร์แอนด์คาเฟ่นะครับ คือผมทำทำการบ้านมาก็คือเขาจะมีไอศครีมที่เป็นรสที่ไม่เหมือนที่เราไปกินได้ตามทั่วไปอ่ะ อย่างเช่น ส้ม แล้วซึ่งผมลองชิมข้างล่างมาแล้ว คือเป็นส้มแบบส้มแท้เลยครับ คือผมหากินที่อื่นไม่ได้จริงๆนะ แล้วก็อันนี้รสอะไรนะน้องเดีย
เล่า
รสรสเหล้าลำ ก็มีแล้วข้างล่างมีอีกหลายรสมากๆ คือจะเป็นแบบเหมือนไอศครีม homemade จากวัด หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรอะเดินเท้าถึงครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ ใครชื่นชอบคลิปผม ฝากกด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า นี่ถึงแล้ว วัดมังกลามวัดขออภัยอันนี้บริเวณหน้าวัดมังกรกะละมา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 กะ